พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดีบทที่ 135 คำสรรเสริญพระคุณและพระกำลังของพระเจ้า สรรเสริญพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ บรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์เอ๋ย จงสรรเสริญเถิด บรรดาผู้ที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเรา จงสรรเสริญพระยาเวห์ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกยาโคบไว้สำหรับพระองค์เอง ทรงเลือกอิสราเอลไว้เป็นสิ่งล้ำค่าของพระองค์ เพราะข้าพเจ้าเองทราบว่า พระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่ และองค์เจ้านายของเราทรงยิ่งใหญ่กว่าพระทั้งสิ้น พระยาเวห์พอพระทัยสิ่งใด พระองค์ก็ทรงทำสิ่งนั้น ในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ในทะเลและที่น้ำลึกทั้งสิ้น พระองค์ทรงทำให้เมฆลอยขึ้นมาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก ทรงทำฟ้าแลบให้แก่ฝน และทรงนำลมออกมาจากพระคลังของพระองค์ พระองค์ทรงสังหารลูกหัวปีของอียิปต์ ทั้งของคนและของสัตว์ อียิปต์เอ๋ย พระองค์ทรงส่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆมาท่ามกลางเจ้า ให้ต่อสู้กับฟาโรห์และข้าราชการทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงสังหารบรรดาประชาชาติเป็นอันมาก และทรงประหารบรรดากษัตริย์ผู้มีอำนาจ คือสิโหน พระราชาของคนอาโมไลต์ และโอก พระราชาแห่งบาซาน อีกทั้งราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งคานาอัน แล้วประทานแผ่นดินของเขาทั้งหลายให้เป็นมรดก เป็นมรดกแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ พระนามของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์ พระเกียรติคุณของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ เพราะพระยาเวห์จะประทานความเป็นธรรมแก่ประชากรของพระองค์ และทรงพระกรุณาแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำ เป็นผลงานของมือมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปากแต่พูดไม่ได้ มีตาแต่ดูไม่ได้ มีหูแต่ฟังไม่ได้ ทั้งไม่มีลมหายใจในปากของรูปเหล่านั้น ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น ทุกคนที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน วงวานอิสราเอลเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ วงวานอาโรนเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ วงวานเลวีเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ท่านผู้ยำเกรงพระยาเวห์เอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ สาธุการแด่พระยาเวห์จากซิโยน พระองค์ผู้ทรงพำนักอยู่ในเยรูซาเล็ม สรรเสริญพระยาเวห์